ก็จะไม่ถ่ายมันก็ยังไงอยู่ ก็วันนี้มานั่ง นั่งอะไรอยู่ตรงระเบียงอะต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อยอะมานั่งทำอะไรอะ
ก็มาดูเรือ
ดูอะไร
ดูเรือ
เรือบ้าอะไรจะอยู่บนระเบียงอะไม่มีหรอกเนี่ยมาหลอกกันเลย
ดูดูไกลๆสิ
นะไหน
นั่นน่ะเรือ
ไหนเรือ
หรือจะได้
มีจริงๆเหรอ
เฮ้ยดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะ
อ๋อถ่ายไม่เห็นแต่ว่ามีจริง ๆ เรือ มาดูดวงอาทิตย์ขึ้นดีกว่าเนาะ
อืม
ตกลงวันนี้จะมีดวงอาทิตย์ขึ้นไหมอะจูเนียร์
ก็ต้องมีสิทุกวันแหละ
วันนี้มันวันพฤหัสใครใครบอกมาว่าจะมี
ไม่ใช่วันอาทิตย์ใช่ไหม
วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์ จะมีดวงอาทิตย์ได้ไง วันนี้วันพฤหัสแหมน้องเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอะไร เฮ้ยน้องเนี่ยเห็นอะไรเปล่า
เฮ้ย
มันโผล่ขึ้นมาแล้วอะนิดนึงอะค่อยๆขึ้นเลยอะแต่ถ่ายก็ไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย เนี่ย
ดาวดาวยักษ์แดง
ดาวยักษ์แดงโผล่มาแล้ว
ครั้งแรกเลยนะที่เห็นมันขึ้น
เห็นจะจะเลยว่ะค่อยๆโผล่มาเลยอะเนี่ยดูดิ ดาวยักษ์แดงโผล่มาแล้ว ดาวยักษ์แดงโผล่มาอีกแล้ว โผล่มานิดนึงแล้ว
มันกำลังขึ้นมาแล้วน้องเห็นตั้งแต่มันเป็นนิดเดียวเองนะ มันกำลังขึ้นเลย
เออ ดาวยักษ์แดงมาแล้วดาวยักษ์แดง
เอ้ยอย่าบังอย่าบังดาวยักษ์แดงมันกำลังขึ้นเลยนะตั้งแต่เห็นตั้งแต่มันยังไม่ขึ้นเลย
เออ
น้องตื่นมันขึ้นเลย
ดาวยักษ์แดง
เฮ้ยมันจะขึ้นเหมือนที่น้องเหนียววาดรูปเปล่านะ
โอ้ย
เหมือนบัวลอยอะเนาะ สุกแล้วมันจะลอยอยู่ในกระทะ
มันขึ้นแล้วค่อยๆขึ้นมาจากเต็มแล้วนะโอ้ยอันนี้โชคดีจังเลย
น้องมองขาน้อง
ขาน้องหักแล้วไปนั่งทับน้อง
นี่นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นทุกวันนะดวงอาทิตย์มด มันขึ้นทุกวัน เอ๊ะไม่ได้ขึ้นครั้งแรกนะอืมแม่นี่ยังไง
โอ้ย
เพิ่งครั้งแรกที่เห็นมันคือตั้งแต่เริ่มแบบนี้อะมันเขาเรียกว่าสุดขอบฟ้าตรงนั้น
ไม่ใช่
กำลังขึ้นมาแล้ว น้องเนียน้องเนีย
มันหัวโดเรมอนเลยอะ
เฮ้ยมันจะพ้นน้ำแล้วอ่ะมันจะขึ้นไปทำหน้าที่แล้ว
และแล้ววันนี้ก็กลายเป็นวันอาทิตย์จนได้
เฮ้ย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 ดูขอบมันนะ
นะครับ เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
ตกลงดวงอาทิตย์มันขึ้นมาหรือโลกเราหมุนไปหามันฮะ
เฮ้ยมันลอย
ขึ้น
มันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พระอาทิตย์มันลอยได้อะ
มันมี มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่โลกหมุนตอนนี้เลยเหรอ
จริงๆพระอาทิตย์มันลอยได้อะ
เฮ้ยแล้วมันลอยได้ไงอ่ะ
สว่างขึ้นแล้ว
เนาะสว่างเมื่อกี้ยังมืดๆอยู่เลยเนาะ
อ่าโอ้ยแล้ว
ไม่เห็นตั้งแต่มันยัง
เห็นตั้งแต่ขอบไหม
มันไม่เห็นตั้งแต่มันยังไม่ขึ้นเลยอะ
อืมอุ้ยมันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะจริงๆแล้วจริง
เนาะ นี่หนูนั่งรอดวงอาทิตย์ขึ้นเหรอเนี่ย
ตอนแรกเลยคิดว่ามันขึ้นช้าแต่พอ เพราะว่าเนี่ยดูในการ์ตูนมันขึ้นเร็วเลยก็คิดว่าของจริงมันจะขึ้นช้าแต่จริงมันขึ้นเร็ว
อืมแล้วเป็นไงพอเห็นแล้วเป็นไง
อืมครั้งแรก
โอเคไหม
โอ้
อยู่บ้านได้เห็นอย่างนี้ไหมไม่ได้เห็นนะเนาะ
โอ้โหมันลอยขึ้นสูงจริงด้วยจริงๆแล้วไม่ว่าโลกคงจะหมุนเร็วมากเลยนะมีอะไรอยู่ที่จุดๆดำๆตรงนั้นด้วย
อืม
มองเห็นชายหาดไหม
เห็นเห็นนั่นเห็นชายหาด
น้องเนี่ยหลุมดำปะน่ะ
เพราะว่าดวงอาทิตย์จะระเบิดแล้วแล้วทำไมดวงอาทิตย์มันมีเส้นอะไรด้วย
เป็นก้อนเมฆที่บังอยู่ไง
เหมือนดาวเสาร์เลยอะ
ตอนสว่างกว่านี้จะไม่มองแล้วนะเราจะไม่มองดวงอาทิตย์กันนะนี่ที่โบราณก็ถือ
เขาเป็นค่ะ
ดู
ห้ามมองนะ
ดูที่ชายหาดน้องเห็นไหมน่ะ
ตาบอด
จูเนียร์ไปเปล่า
ถ้าทางหลักวิทยาศาสตร์คือ
เห็นป่ะน่ะ
มันสว่างเกินไป
สว่างเกินไป
เห็นป่ะน่ะ
แต่มัน
พอพ้นแล้วเขาไม่มองนะหยุดมองนะน้องเนี่ยนะรู้ไหม
เฮ้ยทำไมดวงอาทิตย์มันมันมีทำไมตรงกลางดวงอาทิตย์มันสว่างทำไมตรงขอบขอบมันเริ่มไม่สว่าง
อ้าวข้างล่างมันเป็นแบบว่าก้อนเมฆอะไรบังอยู่ไงมันก็เลยยังไม่สว่าง
อ้าว หรือว่ามันเป็นแกนกลางดวงอาทิตย์
เออแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะพ่อก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ
สีเริ่มสว่างหนักขึ้นแล้ว
ตายตั้งแต่อยู่ขอบแล้ว
นะเดี๋ยวไปแล้วจะมาบอกนะ
สีเริ่มสว่างแล้ว
ไม่รู้ไปอะตายตั้งแต่อยู่อยู่ตรงขอบแล้ว
ว่า
โอ้โห
ขอบอะไรมันจะไปเที่ยวดวงอาทิตย์ไหมเล่าให้ฟัง
ขอบดวงอาทิตย์
อย่าไปมอง
สว่างแล้วไม่มองแล้ว โอเค
ยังไม่สว่างเต็มที่